พี่เอาตะกร้ามาให้แล้วหิ้วไหวหรือเปล่าเนี่ย ได้ค่ะ
ได้
ระวังนะลูก ใครทำมัชเมลโล่ตก อดกินเลย
ใช่เก่งมากอยู่ มาเลย
เป็นอเมริกาโน่เย็นหรือเปล่า สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวแคมป์กันนะ จะไปที่ Haylo Cafe เราก็เข้ามาข้างในแล้วเนาะ ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนใช่ไหมคะ รับออเดอร์ ก็จะมีหลาย step อยู่ แล้วก็จะมาเลือกอาหารเครื่องดื่มตรงนี้เลยใช่ไหมคะ ทั้ง เก้าอี้ต้องมีอะไรบ้างนะ มีเก้าอี้
เก้าอี้ขนมน้ำค่ะ
อ๋อโอเค เห็นตัวเดียวไม่เห็นเหรอ เยอะแยะมากมาย
3 ตัว ตัวที่สอง
ไหนนับสิ เห็นเปล่าพัดเห็นกี่ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย มันเรียกใคร เรียกพัดเปล่า พัด พัด พี่เอาตะกร้ามาให้แล้วหิ้วไหวหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้นะคะใบออเดอร์นะคะ ตรงเข้าประตูข้ามสะพานจะเจอเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะลูกค้าเลือกที่นั่งได้เลย
ครับผม
ขนมกับน้ำรับได้ที่บาวแบร์
โอ้
โอเค
ทำกาแฟไม่ได้ยกมือเรียกน้องด้านในได้เลยนะคะ
โอเค
อุปกรณ์เยอะเลย อ่ะเด็กๆ เข้าไปได้แล้ว
ห่านมันเดินกันใหญ่ละ
ครับ อ่ะคือไหวไหมไม่ไหวหรอกไปดีกว่า
กลับบ้านไปแล้ว บ๊ายบาย
ไปไป
ผ่านจากประตูมาแล้วก็จะมารับ เก้าอี้นะคะ มีเก้าอี้เด็กแล้วก็มีโต๊ะเล็กด้วย มีราคาตามนี้เลยเนี่ย
โตด้วยอย่ามาเอาแล้วกันนะครับแต่ข้างในผมไม่เห็น อ่า
เดี๋ยวเอาเก้าอี้เด็กไปกางเองเลยนะ
อ๋อนี่คือถ้าเกิดมาเช่าเพิ่ม
เพิ่มตรงนี้ได้ ไป หาเต็นท์กัน
นั่นไง
นี่ไงเก้าอี้ของพัดน่ะ
เก้าอี้ของเตีย
นี่ไงเก้าอี้ของพัดไหนโชว์สิ เก้าอี้อันเล็กๆนี่ไงของพัด ไปหาที่นั่งกัน เราได้เต็นท์แล้วนะคะ เต็นท์ใกล้ๆ เดี๋ยวป๊าป๊าจะกางโต๊ะแล้วเอาพัดไปกางเก้าอี้ มันหลุด กางได้ไหมคะ
ว่ามีด้านหนึ่งนี่ด้านนี้กางออกมาเลยนั่นไงพัดได้แล้ว เดี๋ยวลูกค้า
ได้ค่ะ
ได้ครับ ได้
ระวังนะลูก
อ่ะแล้ว
หงายหลังหรือเปล่า นั่งได้เปล่าเก้าอี้เด็กเนี่ย
ได้
นั่งได้ นั่งเลย
เอาโต๊ะมาวางของ ใช่ไหม อ่ะ พันนั่งตรงไหน
โอ้เจ๊ระวังนะคะ
พันนั่งตรงไหนพันกลางเองได้ปะ
กางถูกแล้ว แต่ว่านั่งให้มันเต็มเต็มขาระวังมันมีหลุมนะลูก
อันนี้ก็อีพัดนะ เดี๋ยวแบบ อันนี้อีพัดนั่งกันแบบนี้
ชอบไหมคะมาเต็นท์ที่นี่ชอบไหมคะ
ยังไม่ได้เลิกเลยนะวันนี้นี่
ชอบนี่แค่กางเก้าอี้ก็สนุกแล้วใช่ไหม
เรามาดูก่อนว่าตะกร้า
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตะกร้าเรามีอะไรบ้าง
เราสั่ง
อันนี้อะไรบ้าง
อันนี้เป็นกระติกน้ำร้อนครับ เดี๋ยวต้องไปหาน้ำร้อนก่อนหาน้ำร้อนที่ไหนนะตรงนี้นะ เดี๋ยวน้ำร้อนเอามาชงกาแฟให้ป๊าป๊า
อันนี้อะไร
อันนี้ น่าจะเป็นที่บด อันนี้เป็นที่บดกาแฟ
เดี๋ยวป๊าช่วยป๊าป๊าบดกาแฟเลยนะ
นี่ว่าต้องเป็นเม็ดอย่างนี้เลย เราต้องมาบดเองแล้วก็มีหม้อ อันนี้น่าจะเป็นที่ตีฟองนม แต่พยายามที่จะ
อืม
แล้วเป็นกระป๋องเปล่า
เนื้อ
อันนี้น่าจะเป็นกระติกเก็บความร้อนนะ อันนี้กระติก เอาไว้ใส่อะไรไม่รู้ เราอยากกินอะไรได้ อันนี้เป็นที่ปั่นเดี๋ยวใส่ตรงนี้เราก็ปั่นเดี๋ยวใครอยากช่วยปลาบดกาแฟ ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ชงกาแฟ แล้วก็มีกระป๋องแก๊สมาให้
ให้หมุน
ใช่ใช่เดี๋ยวต้องเอา
กระป๋องแก๊สเอาไว้ทำอะไร
ต้มไงต้องต้มโมก้านี่ไง โมก้านี่คือที่ต้มนี่ไง
อ๋อ
แล้วนี่น่าจะมีเตาแก๊สให้ อันนี้น่าจะเป็นเตา ป๊าป๊ากลัวตะกร้าร่วงมากเลยตอนแรก
วางพื้นก็ได้
นี่จะเป็นชุดเตา
อ่ะ
อาจจะต้องเอาตะกร้าที่วางพื้น
แหมจริงๆนะมีเสื่อเนาะ
เรามีบาร์บีคิวกับมาร์ชเมลโล่เราทำให้เด็กกินก่อนไหม แล้วเดี๋ยวค่อยทำกาแฟป๊าป๊า ดีไหม เด็กอยากกินมัสเมลโล่ปิ้งไหม ไม่อยากเหรอ
อัน
แต่อยากทำอะไร
นี้อะไร อ่ะ
อยากบดกาแฟ
อันนี้เป็นเตาเดี๋ยวทำกันต่อทำกาแฟกันดีกว่าก็ได้ อยากกินกาแฟไหม
ป้าอยากกินกาแฟไหม
อยากกิน
ไม่ให้ป๊ากินกาแฟ
เอา
เรามาเอาน้ำแข็งค่ะ มาเติมได้ตลอดเลยนะน้ำแข็ง
ถ้าน้ำแข็งหมดเลย
ขอบคุณค่ะ ไป มารับอาหารกันตรงนี้นะคะ ตรง Brown Bear Cave ฉันอยากเอา ต้องเอาไหมเอาอันนี้ให้พี่เขาก่อน ร้อนใช่ไหมคะ เป็นวัฟเฟิล อ่ะถือไว้ไหว เป็นวัฟเฟิลแล้วก็มีบาร์บีคิวด้วยโอเค ไปค่ะ เดี๋ยวมาเอาเพิ่มมาไป อ่ะไปกลับไปเอาไปให้ป๊าป๊าเร็ว
ไฟดับ ไฟดับ
เป็น mixed berry อ่ะพัดไปเอา
ของโซดา
คุณครับ
ไหวไหมเนี่ย ไหวไหม ถือไปเองได้ไหมเอาข้างหน้า
ได้อะไรมาคะขอดูหน่อย
มัชเมลโล่
โชว์หน่อยสิ มัชเมลโล่
ไม่เผาไม่เผา
เราต้องมาผสมเองโซดา น้ำ mixed berry
โอ้ย
แล้วก็ ปิ้งกับมัชเมลโล่
ไม่ต้องเผา
เราต้องเผากินต้องไปเผากิน
อันนี้ก็ปิ้งเองนะใครทำมัชเมลโล่ตก อดกินเลยไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวอันใหม่นะพัดไม่อยากปิ้งเหรอลูก
ไม่อยาก
อยากกินเลยใช่ไหมไม่ชอบกินปิ้งเหรอ ลองกินปิ้งหน่อยได้ไหมอ่ะ
น้องหยิบแล้วไปหยิบไม้ก่อนเลย
ป่ะ ไงเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วน่ากินไหม อืม
ป้าจะทำกาแฟแล้วนะ
อืม อืม
เดี๋ยวเบาๆเดี๋ยวหก ใส่กาแฟลงเครื่องบดแล้ว โอ้เบา
มันจะเป็นยังไง มันจะยืดเลยอร่อยมากเลย
แล้วก็ นะ ป้าลองกินดิ อร่อยนะ
ข้างในมันจะนิ่มๆอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ย มันเป็นครีมเหมือน เนี่ย เหมือนอะไรนะไอ้หน้าที่ใส่อยู่ในขนมปังอะ
วิปครีม
วิปครีมอะ
อร่อยมากเลย
อร่อยนะ
ต้องปิ้งให้มันร้อนๆก่อน
ออโต้นะ
เอาไหมกินวัฟเฟิลได้กินเลยหยิบเลย
ปิ้งแล้วอร่อยกินยากทำอันนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยปิ้ง
ป๊าป๊าหยิบวัฟเฟิลให้น้องหน่อย
ลองหกนะลูก
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนกินได้เลย
ต้องใส่ไปนะ
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อย
กินได้นะครับ ใช่
วันนี้ป๊าป๊าจะได้กินไหมเนี่ย <laughs>
เราจะได้กินกาแฟไหมเนี่ย
พัดระวังไฟระวังไฟ
ไหวไหม เอาไป น้ำแข็ง
อร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเปล่า
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
นี่บาร์บีคิวเราปิ้งเองทำเองด้วยเนาะ อีกอันมาอีกไม้หนึ่ง
ร้านเปิดฝาร้อนร้อนร้อนเอาทาให้ไหมลูกร้อนเอาออกมาข้างนอกทางนอก
อาทาบนจานก็ได้
ทาตรงนี้
ดีนะเนี่ยเป็นกิจกรรมที่ให้ครอบครัวกับเด็กๆร่วมกัน ทำเองใช่ไหมทำงานร่วมกันได้
อ่านนะอยู่ ใช่เก่งมากเลย พัดลองทำไหมลูก
ร้อนร้อนใช่ไหม โอ้ยบาร์บีคิวเราใกล้เสร็จแล้วน่ากินมากเลย
มีคิว
นี่เป็น ตรงนี้เป็นจุดเติมน้ำแข็งแล้วก็อุปกรณ์ทานอาหารนะคะ มีน้ำนี่น้ำ ในตะกร้าเราก็มีนะจะหมดแล้วก็มาขอเปลี่ยนเติมได้ตรงนี้ หรือถ้า ใครจะมานั่งแคมป์รอบกองไฟมาปิ้งมัชเมลโล่ตรงนี้ก็ได้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
มี
ตรงนี้จะเป็นเต็นท์กิจกรรมนะคะ มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยเนี่ยมีอะไรบ้างพอช่วยหม่ามีดูซิ วาดรูประบายสีทำอะไรเนี่ยเวิร์กช็อป มีถุงผ้าด้วยนะ มีร้อยลูกปัด มีทำถุงผ้านี่ถุงผ้าทำเอง
อยากว่าไว้สี
อันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะตามแต่ ว่าจะทำอะไรเนาะ
น้ำตั้งใช่ไหมเราต้มข้างล่างใช่ไหมแล้วไอ้น้ำจะดันกาแฟขึ้นมาเป็นน้ำออกมาตรงนี้ ตอนนี้ได้กาแฟกิน
พร้อมยัง พร้อมยัง
ใช่ไหม มาไม่ทันตอนที่กดใช่ไหม
มันทำอะไร
นี่ไงข้างบนมันจะเป็นช่องกาแฟออกตรงนี้ไง
โอ้ย
โอ้ย ไม่ตรงไหนดูสิ เจ๊อยากลองทำฟองนมไหม ดูสิว่าใกล้เสร็จแล้วนู่นหม่ามีเอาบาร์บีคิวมาแล้วบาร์บีคิวเสร็จแล้ว เห็นไหม
นี่บาร์บีคิวของเราได้แล้วค่ะชัญญาก็ช่วยด้วยใช่ไหม
นี่ ยังไม่เป็นฟองไหนบาร์บีคิว มาแล้วนี่ตอนนี้ป๊าป๊าก็โอ้ มาแล้วนะครับตอนนี้ กาแฟ
เดี๋ยวไปเอาอันนี้ไปเพิ่มเอาไปเพิ่มให้หน่อย้
เแป๊บเดียว สุกแล ว
พอได้เอาขวดนี้ไปเพิ่มให้หน่อย
วายวายร้อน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 กาแฟหอมชื่นใจมากเลย
อ่ะแบบ
แลกกัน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 
อันนี้มันเต็มแล้วนะ มา ทำกาแฟเย็นไปแล้ว เป็นอเมริกาโน่เย็นหรือเปล่า
เป็นกาแฟเย็นใช่เป็นอเมริกาโน่เย็น
สนุกไหมเนี่ย แคมปิ้งกันอะวุ่นวายเลย
อะไรอร่อยสุด น้ำแข็ง ดีไหมดีไหม ขนาดวันนี้ว่าฝุ่นเยอะๆตรงนี้ก็ยังโอเคนะ พอเป็นต้นไม้เยอะก็โอเคอยู่นะ
พลาดไปหน่อยเมื่อวานอากาศเย็นเนาะ
อืม งั้นเขาเปิดเสาร์อาทิตย์ค่ะ เมื่อวานวันศุกร์ ฉันจะไปช่วยหมอมีทำน้ำ mixed berry ไหมลูก หนูต้องใส่ อ๋อไซรัปกินกับวัฟเฟิลดิ mixed berry โซดาใช่ไหม เราใส่โซดาไปแล้ว คนนี้ก็กินวัฟเฟิลอร่อย เขาจะเอาไซรัปไหม อ่ะ นี่ใส่ไปนิดเดียวนะ
ใส่ไปแค่นี้เองค่ะ
อ๋อ จืดเลย มันมีน้ำแข็งด้วย เจ๊ไหวไหมลูก ก็ จบวันนี้เราก็มาเรา
สนุกมากนะเด็กๆสนุกมากได้กางเก้าอี้เอง
ใช่ทำการเก้าอี้กันเป็นละ
บาร์บีคิวเองด้วย บอกป๊าป๊าสิสนุกไหม
สัญญาสนุกไหมคะ
อ๋อ
ร้อน
วันนี้อากาศร้อน
อากาศค่อนข้างร้อนนิดนึงใช่
เปิดพัดลมให้ค่ะทุกคน
แต่ก็มีอะไรให้ทำเยอะดีนะมีกาแฟก็ตั้งแต่บดเม็ดเองอะไรเองก็ เด็กๆอาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ เด็กๆผิดหวังกับมัดเมลโล่ไหม s'more เป็นไงมั่งกินแล้วรู้สึกยังไง เพราะว่ามันอร่อยนะกัดไปแล้วมันนิ่มๆอ่ะ ไม่ชอบหรอ ไม่ชอบนะ
อ้าวงั้นวันนี้ก็
โอเค ก็ bye bye กันไปก่อนแล้วพบกันคราวหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีก
ลืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำมือสวยๆสิลูกบ๊ายบาย ก็นี่ก่อนจ้ะมองเช้า
จุด คืนภาชนะนะคะ กินเสร็จแล้วก็ให้เก็บเองด้วยดีมากเลย เด็กๆได้ฝึกช่วยเหลือตัวเองนะคะ พาเรามาเก็บเร็วลูกมา
ว่าตรงนี้มัดเป็นคนเติม
วางไว้ช่องนี้เลยนี่ มีที่เก็บ กาแฟถึงไหม วางถึงไหม โอ้เก่งมากเลย เสร็จแล้วนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งเศษอาหารกับขยะทั่วไป แล้วก็แก้วขวดเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ